สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยรถไถนะครับ หรือว่าทางเพจนะครับ เฟซบุ๊กยุ้ยรถไถนะครับผม แฟนเพจนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผม กะห่างหายจากการทำคลิปไปกะโดนนะครับ ทางนี่ครับ ข้าวตอนนี้กะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ กะที่มีลงคลิปไปกะสิเป็นคลิปเก่าๆนะครับ ที่ถ่ายไว้นะครับผม กะอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม คลิปนี้กะสิบ่มีหยังมาแนะนำนะครับผม กะเอารถออกมาแล่นวอร์มยางนะครับผม กะได้เอาออกมาเฮ็ดนั่น เคลียร์ดินหน้าบ้านนิดหน่อยนะครับผม เอาออกมาเฮ็ดดินหน้าบ้านนะครับผม ดินมันไหลลงมาใส่ทางนะครับผม กะเฮ็ดให้น้ำมันไหลบ่สะดวกนะครับ ก็เลยเอาออกมาเฮ็ดนิดๆหน่อยๆนะครับผม พอได้วอร์มเครื่องวอร์มยางนะครับผม พอได้ชาร์จแบตชาร์จหยังไปในตัวนะครับ ถ้าจอดโดนรถบ่ได้สตาร์ทบ่ได้หยังนะครับ มันก็สินะครับ เฮ็ดให้ยางนะครับ จากยางที่เฮาเคยแล่น เอาง่ายๆนะครับ คิดตามง่ายๆ จากยางมันเคยกลมนะครับ มันก็สิเป็นคล้ายๆกับยางบุบยางบุ้มนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ปีที่แล้วนะครับ ผมจอดโดน ผมรถบ่ได้ออกเฮ็ดงานนะครับ พอเอาออกมาแล่นนะครับ มันคล้ายๆกับรถยางรั่วนะครับ มันก็สิเหวี่ยงนะครับ แล่นไปมันก็สิเหวี่ยง แล่นไปก็สิเหวี่ยงนะครับ ก็เลยเอาออกมาแล่นวอร์มนะครับ ก็ชาร์จแบตชาร์จหยังไปในตัวนำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผู้ใดที่มีรถไถนะครับ หรือว่าเฮ็ดอาชีพนี้อยู่ก็พยายามสตาร์ทดูๆนะครับ สตาร์ทแล้วก็แล่นวอร์มเครื่องนะครับ สตาร์ทไว้ 5 นาที 10 นาทีนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม ก็เพื่อยืดอายุหนึ่งเลยแบตนะครับ สองก็ยางนะครับ เฮาแล่นแน่หยังแน่ครับ แล่นออกมาจัก 100 เมตร หรือว่า 200 เมตรนะครับ ก็แล่นกลับคืนนะครับ ก็แล่น กะว่าเฮานวดยางนะครับ นวดยางนะครับ ยางหน้ายางหลังให้มัน คือว่ามันอ่อนมันนี่อยู่ตลอดนะครับ กะคลัตช์นะครับ คลัตช์กะล็อกไว้นำนะครับ เพื่อกันเด็กน้อยเล่นเหยียบเล่นนะครับ แล้วก็เบรกนะครับ กะพยายามกะล็อกไว้นะครับผม กะเป็นสิ่งดีๆที่มาแนะนำกันนะครับผม ตอนนี้ก็สิมีแตรลมไฟนะครับ แตรลมก็ติดเพิ่มปีนี้นะครับผม แตรลมก็ติดเพิ่มปีนี้นะครับ มันก็สิดังบ่ม่วนปานใดดอกครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงใหญ่ๆนะครับ สังเกตเบิ่ง มันเป็นแตรปากใหญ่นะครับ แตรปากใหญ่ มิชลินนี่ก็ตัวเก่านะครับ ก็สิ่งที่ติดเพิ่มก็เป็นเหล็กตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาแล่นใกล้ต้นไม้นะครับ กิ่งไม้มันเสียบเข้าไฟนะครับ เฮ็ดให้ไฟแตกนะครับ ก็เสียฮู้มาโดนครับ ก็เลยเฮ็ดใส่นะครับ มันก็บวกกับบ่มีเวลานำแน่นะครับ ก็ได้มาเฮ็ดใส่นะครับผม มาเฮ็ดใส่นี่ เฮ็ดใส่แล้วก็ สิกันได้ดีกว่าเก่าอยู่นะครับกันได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าดีดีกว่าเก่าหลายนะครับ ดีกว่าเก่าหลาย ส่วนมากไฟก็เป็นตัวเก่านะครับ มันหักแล้วผมก็เอามาเชื่อมมาเฮ็ด เอาบัตจี้นะครับบัตจี้ไฟฟ้านะครับมาเชื่อมมานี่ แล้วก็ใส่กาวมหาอุดนะครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับ นี่ครับ เป็นของเก่าเลยครับ ผม เป็นของเก่าผมใส่กาวมหาอุดนี่ครับ กาวมหาอุดครับ ปั้นปั้นปั้นใส่กันกะใส่เลยครับ อยู่ดีกันนะครับ ผมแต่ว่าเฮากะเฮ็ดเหล็กเสริมเหล็กหยังกัน ส่วนมากก็เป็นของเก่านะครับป้ายทะเบียนกะตัวเก่าบ่ได้ดัดแปลงเพิ่ม ไฟด้านหน้ากะ ตัวเก่ามิชลินตัวน้อยตัวใหญ่กะ สภาพเก่านะครับ เครื่องเสียงนะครับผมเครื่องเสียง กระจกมองหลังกะ ของเดิมแถมมาน้ำศูนย์นะครับตัวติดตั้งกะ ประมาณนี้ครับ ขายึด ให้มันได้ระดับได้หยังมันแล้ว ตาม ที่เราอยากได้แล้วก็เชื่อมเจาะหูใส่เรียบร้อยครับเดินสายไฟก็ วิธีการใส่มันก็บ่ยากนะครับสำหรับแต่ลมติดตั้งมันก็ผมก็เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดมั่วๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นถังลม ถังลมตัวนี้ก็เป็น นะครับ ถังลมที่แถมมาน้ำศูนย์นะครับ ของสิงห์สยามนะครับ ผมก็ได้มาดัดแปลง ตัดออกเพิ่มตัวนี้ก็เป็นวาล์วเติมลมนะครับนี่ ตัวนี้ไว้เฮ็ดไว้สำหรับเติมลม เติมลม ตัวนี้ก็เป็นวาล์ว วาล์วปล่อยลม ออกมาหาถังมาหาปากแต่ ตัวนี้ก็เฮ็ดเพิ่มครับ ไฟ มองหลังครับ สองข้าง ตัวนี้ใส่ดีครับ ตัวนี้ซื้อมาหลอดละ250บาท แต่ว่าบามันแตกครับ บามันแตก มันก็เลยที่บ่ส่องไกลปานไหนครับ แต่ว่าถามว่าใส่ดีบ่ยอมรับว่าของเขาใส่ดีครับ ขนาดบ่มีบานะครับถึงน้ำถึงหยังยังใส่ได้คือเก่านะครับ ตัวนี้ก็ของเดิมศูนย์ ตัวนี้ก็เฮ็ดเพิ่มครับสำหรับตัวนี้เฮ็ดเพิ่มครับ ตัวใส่ป้ายทะเบียนครับ ปกติแล้วมันสิอยู่พี่นะครับ แล้วก็มีกรอบ พอมันถือกิ่งไม้ครับข้อเสียมันก็คือว่าถือกิ่งไม้แล้วมันเฮ็ดให้ป้ายงอป้ายหักครับ ก็เลยลดระดับลงมาให้มันมาอยู่กับถังลมครับ อยู่ต่ำๆแหน่จังหน่อยครับ ก็ใส่ได้คือเก่าครับเฮาก็มาเชื่อมเหล็กเพิ่ม4จุดนะครับก็ลงมาตัวนี้ก็เป็นเกวัดลมวัดปอน ปอนลมครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดปล่อยน้ำออกนะครับ ตัวนี้ครับ นี่สติกเกอร์สะท้อนแสงครับก็ประมาณนี้ครับผม องค์ประกอบกะส่วนมากกะโดยรวมกะเดิมๆครับผ่านกะ ปีหน้าก็คิดว่าก็น่าสิใส่ได้คือเก่าครับก็สิมีสลับตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยครับก็สิได้เปลี่ยนใบคัดท้าย นะครับก็สิประมาณนี้ครับ องค์รวมก็ประมาณนี้ครับผม ก็บ่ได้แต่งหยังหลายดอกครับ ผมบ่มีเงินนะครับ แต่เงินที่ใช้งวดก็ยังบ่พออยู่นะครับ ผู้ใดคิดอยากเรียนอยาก ออกก็พิจารณาเอาครับผม มีงานหลายก็ออกครับ มีหน้าหลายก็ออกครับ ก็ผู้ใดอยากลองก็ลองได้ครับผม นี่ครับ ผู้ใดว่ามีรถไถแล้วมันสีเท่มันสีสบายครับก็ลองเบิ่งครับ งานบ่หลายบ่แน่นนะครับก็อย่าไปคิดอยากออกมันเถอะครับ มันเมื่อยครับ ตอนออกมาใหม่ๆมันก็ดีอยู่แหล้วครับ แต่ตอนหลังๆมานี่ก็ สิยากเติบอยู่นะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ ก็ได้รีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็สิบ่ได้รีวิวหยังดอกนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ เอารถออกมาแล่นนวดยางครับ นวดยาง วอร์มเครื่องวอร์มหยัง แล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวครับผม ก็มาเปิดเช็คเปิดหยังรายละเอียดครับ บ่มีปานไหนครับผม คาดกับของเก่าครับ คาดของเก่า ใส่มานี่ครับ ปีที่ 7 ครับ เข้าปีที่ 7 แล้วนะครับผม รถกับสภาพนี้นะครับผม พี่น้องก็วิเคราะห์มาซอยกันได้ครับ เข้าปีที่ 7 ครับ รถเกือบ 6,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ เกือบ 6,000 ชั่วโมง เกือบ 6,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ เกือบ 6,000 ชั่วโมงแล้วก็สภาพโดยรวมก็สิประมาณนี้ครับ วิเคราะห์ติชมกันเข้ามาได้ครับผม สภาพรถครับ ก็มีจุดรั่วซึมกะนี่ครับ จุดรั่วซึมครับ รั่วซึมนี่ครับ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนครับ ซื้อมาแล้วครับ ซื้อมาแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีเวลาเปลี่ยนนะครับ นี่น้ำมันก็เริ่มย่อยแล้ว เดี๋ยวก็สิหาเวลาว่างเปลี่ยนนะครับผม ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปปิดท้ายด้วย การมาแล่นวอร์มยางกันแล้วกันครับผม นี่ครับ ป่าข้าวกำลังเริ่มเขียวครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปในการขับรถเกี่ยวนะครับ ต่อๆ ไปนะครับผม ฝากไว้ติดตามกันได้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ